สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน อ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะเรียนเรื่องการหารจำนวนคละต่อจากคลิปที่แล้วกันค่ะ อ่ะในวันนี้นะคะให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะไปที่หน้า สามสิบเก้า ค่ะ เปิดแบบฝึกหัดรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะไปที่หน้า สามสิบเก้า ค่ะแล้วนักเรียนจะเจอโจทย์ที่หน้าตาเหมือนกับครูนะคะ อ่ะโอเคถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยค่ะ การหารจำนวนคละนะคะนักเรียนสามารถทำได้โดย เขียนจำนวนคละนะคะให้อยู่ในรูปของเศษเกิน อ่ะเสร็จแล้วนำเศษส่วนที่เป็นตัวตั้งไปคูณกับส่วนกลับของตัวหาร เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณกลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษค่ะ อ่ะทีนี้ในวันนี้นะคะ ครูจะทำตัวอย่างให้นักเรียนดูข้อหนึ่ง แล้วนักเรียนค่อยทำแบบฝึกหัดต่อจากครูเนาะ โอเคพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยอาจากโจทย์นะคะ เขาบอกว่าจำนวนเต็มห้าเศษหนึ่งส่วนสี่หารด้วยจำนวนเต็มสามเศษหนึ่งส่วนสิบหกใช่ไหมคะอ่าโจทย์มันมาในรูปของจำนวนคละ เราต้องเปลี่ยนมันเป็นรูปของเศษเกินก่อนใช่ไหม โอเควิธีการเปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะคะ อ่าเราจะเอาตัวที่อยู่ข้างล่างนะคะไปคูณตัวที่อยู่ข้างหน้า แล้วก็บวกกับตัวที่อยู่ข้างบน อ่าก็จะได้สี่คูณห้าบวกกับหนึ่งนะคะตัวส่วนเหมือนเดิมค่ะตัวส่วนก็คือสี่เหมือนเดิมนะคะ อ่ะทีนี้สี่คูณห้าได้เท่าไหร่ สี่ ห้า ยี่สิบบวกกับหนึ่งเป็นยี่สิบ เอ็ดอ่าโอเคยี่สิบเอ็ดส่วนสี่ใช่ไหมคะอ่าได้ละตัวข้างหน้า ทีนี้ตัวข้างหลังตัวข้างหลังตัวนี้เราก็จะเปลี่ยนมันให้อยู่ในรูปของเศษเกินเหมือนกัน ก็จะได้สิบหก คูณสามบวกกับ หนึ่งใช่ไหมคะ อ่าสิบหกคูณสามบวกหนึ่งส่วนด้วยสิบหก อ่าทีนี้ สิบหกคูณสาม ได้เท่าไหร่ อ่าสิบหกคูณสามได้สี่สิบแปดนะคะทีนี้บวกกับหนึ่งก็จะเป็นสี่สิบ เก้าเพราะฉะนั้นจะได้สี่สิบเก้าส่วนกับสิบหกนั่นเอง อ่ะทีนี้เมื่อเราได้เศษเกินของทั้งสองตัวแล้ว เราก็จะมาเริ่มหาคำตอบกันเลยค่ะ เขียนโจทย์ลงไปเหมือนเดิมนะคะ ห้าเศษหนึ่งส่วนสี่หารกับ สาม เศษหนึ่งส่วนสิบหกใช่ไหมคะ ก็จะได้เท่าไหร่คะ ตัวข้างหน้า ยี่สิบเอ็ดส่วนสี่ใช่ไหมคะ ส่วนสี่ หารเครื่องหมายหารอย่าเพิ่งเปลี่ยนนะคะ บรรทัดแรกให้เอาไว้เหมือนเดิมก่อน เดี๋ยวจะงง อ่า ยี่สิบเอ็ดส่วนสี่หารอะไรเอ่ย สี่สิบเก้าส่วนสิบหกค่ะ อ่ะทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะ ตัวตั้งคงไว้เหมือนเดิม ตัวตั้งคือตัวที่อยู่ข้างหน้านะคะ จะคงมันไว้เหมือนเดิม เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมาย คูณ กลับเศษเป็นส่วนกลับส่วนเป็นเศษ ทีนี้จากเศษสี่สิบเก้าส่วนสิบหกก็จะได้ เศษสิบหกส่วนกับสี่สิบเก้าอ่าทีนี้ขั้นตอนต่อไปนะคะ เรามาหาคำตอบกัน อ่ะ ในโจทย์ข้อนี้นะคะ มันสามารถตัดทอนได้เนื่องจากมันมีตัวที่หารลงตัวเนาะ อ่ะ วิธีการตัดทอนก็คือตัดเฉียงอย่างนี้นะคะ ตัดเฉียงอย่างนี้ก็จะ ตรงนี้จะเป็นยี่สิบเอ็ดกับสี่สิบเก้านะคะ อันนี้เราจะใช้แม่เจ็ด ส่วนตัวนี้ สี่กับสิบหกเราใช้แม่สี่ตัดเนาะ ตัวนี้จะได้ลงตัว อ่ะ เดี๋ยวเรามาตัดตัวนี้ก่อน ใช้แม่เจ็ด เจ็ดเท่าไหร่ได้ยี่สิบเอ็ด อ่า เจ็ด สาม ใช่ไหมคะ แล้วเจ็ดเท่าไหร่ได้สี่สิบเก้าคะ อ่า เจ็ด เจ็ด เป็นสี่สิบเก้า ตัวนี้ก็จะเหลือเจ็ด ตัวนี้เหลือสาม ส่วนตัวนี้ใช้แม่สี่ใช่ไหมอ่ะ สี่ หนึ่ง เป็นสี่ สี่เท่าไหร่ได้สิบหก อ่ะ สี่ สี่ สิบหก โอเค ตัวนี้จะเหลือสี่ ตัวนี้จะเหลือหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวกลัวนักเรียนงงเขียนต่อลงมาก่อนก็จะเหลือสามคูณ สี่ ส่วนด้วยหนึ่งคูณกับเจ็ด อ่า เหมือนเดิมค่ะ บนคูณบนล่างคูณล่างนะคะ สี่คูณสามได้เท่าไหร่คะ อ่า สิบสองใช่ไหมคะ สิบสอง อ่า เจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด เสร็จแล้วค่ะ เราได้คำตอบแล้ว แต่ว่าคำตอบของเรามันอยู่ในรูปของเศษเกินใช่ไหมคะ เพราะว่าตัวเศษมากกว่าตัวส่วน เพราะฉะนั้นเราจะทำให้มันอยู่ในรูปของจำนวนคละค่ะ วิธีการทำให้อยู่ในรูปของจำนวนคละนะคะ ก็คือเอาเจ็ดไปหารกับสิบสอง อ่ะเจ็ดหารสิบสอง ทีนี้มาเริ่มตรงนี้เจ็ดเท่าไหร่ได้สิบสองคะ ไม่มีใช่ไหมใกล้เคียงที่สุดก็คือเจ็ด หนึ่งเป็นเจ็ด ถ้าเจ็ด สองมันสิบสี่เนาะมันเกินเจ็ด หนึ่ง เจ็ดอ่ะทีนี้ลบกันสิบสองลบเจ็ดเหลือ ห้า อ่าเสร็จแล้วค่ะได้คำตอบแล้วคำตอบของเราก็คือจำนวนเต็มหนึ่งเศษ ห้า ส่วนด้วยเจ็ด อ่าตอบเป็นเลขไทยจำนวนเต็มหนึ่งเศษ ห้า ส่วนด้วยเจ็ด โอเคง่ายไหมคะอ่าแค่นี้เองเนาะครูหวังว่านักเรียนจะทำได้นะคะอ่ะทีนี้ในหน้าสามสิบเก้ามันจะมีโจทย์อยู่ทั้งหมดสี่ข้อเนาะ ครูทำไปแล้วหนึ่งข้อเหลือข้อหกข้อเจ็ดและข้อแปดให้นักเรียนทำต่อให้เสร็จนะคะทำต่อสามข้อนี้ให้เสร็จอ่า แค่นั้นแล้วส่งกันตอนเปิดเทอมเนาะ โอเคสำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะเดี๋ยวเจอกันชั่วโมงถัดไปค่ะบ๊ายบายค่ะ